ถ้าใครมาอ่านชื่อคลิปนี้คุณอ่านไม่ได้ผิดนะ ผมถูกแบนครับใน Roblox จริงๆ แล้วก็ไม่ถูกแบนแค่วัน 2 วัน แต่ถูกแบนครับถาวรครับ Account Terminate จากข้อหาที่ว่าผมไปลงภาพโป๊ใน Roblox ซึ่งเบรกไว้ก่อนคือผมไม่ได้ลงภาพโป๊จริงๆนะ แต่ Account ผมครับใน Roblox มันถูกแฮ็กไป คือเรื่องมันเกิดจากการที่ว่าวันที่ 14 กรกฎาคมครับ ผมไปเผลอโหลดโปรแกรมหนึ่งซึ่งมันติดไวรัสมา แล้วก็ไวรัสดังกล่าวเนี่ยคือผมได้แก้ไขไปแล้วในวันที่ 14 กรกฎาคมเนี่ยครับ ซึ่งมันเป็นไวรัสโทรจัน แล้วก็ผมไม่ได้มีการเปลี่ยนรหัสนะ บนตัวของ Account Roblox ของผม จนกระทั่งวันที่ 15 กรกฎาคมครับ ประมาณช่วงตี 3ทำการสแปมภาพโป๊ลง Roblox นะ ทั้งหมดประมาณ 10 กว่าภาพ จนทาง Roblox ครับ แบน Account ผมไป คือผมก็ตกใจมากครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย ผมกำลังตัดคลิปใหม่อยู่ ก็คือไอ้คลิป The Hash ล่าสุดนี่แหละ แล้วก็ Account ครับถูกแบน ซึ่งตอนนี้คือผมยื่นอุทธรณ์นะ ผ่านทางตัวของ Roblox อยู่ ยังไม่ชัวร์ว่าทาง Roblox Support นะครับ จะช่วยแก้ได้ไหม เพราะผมมั่นใจแค่ 10% กับเรื่องนี้ว่าจะแก้ได้ อันนี้ก็ไม่ชัวร์จริงว่าทาง Roblox จะช่วยหรือเปล่านะครับกับเรื่องนี้ แต่ที่น่าสนใจคือพอผมไปเช็คตัวของการแบนเนี่ย บนตัวของมือถือ มันไม่ขึ้นภาพให้ดูนะครับ แต่ว่าถ้าดูบนคอม มันจะมีภาพที่โดนแบนให้ดูนะ ซึ่งผมก็ต้องเบลอภาพไว้นะ เพราะว่าภาพมันเป็นภาพโป๊ครับ สยิวกิ้วมาก ไม่รู้ว่าแฮกเกอร์หื่นมาจากไหน สแปม 10 ภาพเลย แล้วก็ผมเลยโดนแบน อันนี้ก็ต้องรอดูว่า Account ผมเนี่ยจะกลับมาหรือเปล่านะ ถ้าไม่กลับมาก็คงน่าจะต้องเล่นรหัสใหม่ครับ ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายนะ แต่ว่ามันก็ช่วยอะไรไม่ได้อะครับ คือผมยอมรับว่าผมสะเพร่าเองที่ผมไปเผลอโหลดโปรแกรมอะไรที่มีไวรัสติดมา แล้วก็นี่ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยครับ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยผมก็ทำแบบนี้ ผมโดนแบบเดียวกัน แต่ว่าโดนกับ Facebook ซึ่งได้แต่ภาวนาว่าจะกู้กลับมาได้นะครับ อันนี้คือโทษตัวเองจริงอะกับเรื่องนี้นะครับ อันนี้ก็ขอฝากเตือนหลายคนด้วยที่เล่นเกม Roblox แล้วก็ไม่ได้เช็คไวรัสในเครื่องนะ ไปเช็คด้วยนะครับ หรือบางคนที่โดนแบน Roblox บนมือถือ ก็ลองเช็คดูนะว่าบนคอมเนี่ยครับคุณโดนแบนจากภาพอะไร เพราะบางทีบนมือถือเนี่ยมันไม่โชว์หลักฐานให้ดูนะครับ ต้องดูบนคอมนะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรเยอะครับ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม เจอกันในคลิปหน้านะครับ